สบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนาะน้องก็ไปรับน้องโนโน่ พาทุกคนไปรับน้องโนโน่อยู่โรงเรียน มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่น้องเปิดเทอมเนาะทุกคน สาวนุชก็กำลังย่างไปรับน้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองเนาะจ้ะ โรงเรียนน้องโนโน่เพิ่นเลิกเรียนประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้น้องก็ย่างไปผ่านวัดปากน้ำเนาะจ้ะทุกคน ย่างไปรับน้อง ตอนนี้เนาะสาวนุชก็ย่างออกมาจากซอยวัดปากน้ำเนาะทุกคน แล้วก็สิย่างข้ามคลองด่านเนาะจ้ะ จะมีทางแบบย่างไปโรงเรียนของน้องโนโน่เนาะจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งทางพี่เนาะ นี่วัดจะอยู่ติดๆกันเลยแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นวัดอ่าอักษรสวรรค์เนาะจ้ะทุกคน หรืออีกชื่อหนึ่งว่าวัดหมูนั่นเองเนาะทุกคน วัดวัดหลายนะ นักท่องเที่ยวก็หลายคือกันที่มาเที่ยวเนาะจ้ะในแต่ละมื้อ แต่สนุกจะพาไปเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางย่างไปรับน้องโนโน่กันเนาะ นี่นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะเพิ่นมาถ่ายรูปนกหลาย
Oh, the, the girl with the dress.
นี่ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือวัดขุนจันทน์เนาะจ้ะทุกคน นี่จะเป็นคลองด่าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะจ้ะ อยู่คนละฝั่งกับวัดขุนจันทน์กินน้ำอะไร
เฮ้ย
กินน้ำแยง
กินได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ที่บ้านเราก็มีที่บ้านเราก็มีน้ำแดงอะนะ
<laughs>
ได้ครับ ไม่ได้ครับ
โออิชิ แฮมใช่เปล่า ไปซื้อเป็นขวดกลับบ้าน ไม่มีใครกินน้อง
บอกพี่ยัง บอกพี่ยังหาน้ำแดงครับ
แป๊บนึงนะลูก
พี่กี่บาทล่ะลูก
แป้งหมดกระป๋องเปล่าลูก
น้ำแดงค่ะลูก
ใช่ มี
มืดมามืดแล้วเนาะจะเลือกรอดไหมเนี่ย เมื่อวานตรงเนี้ยท่วมหมดเลย
ร้านนี้แต่เมื่อวาน
ต้องเตรียมเรือนะด้วย
เอาลูกเอาเลย เตรียมเรือเลยใช่ปะ
อ่ะ
เตรียมเรือเลยวันนี้
ระวังหกนะน่ะ
ตอนนี้ลูกกองกอนครับ
ขอบคุณครับยัง
โอ้ยผมจะได้กินไหมเนาะจะหกก่อนเนาะหมุนหน้าหมุนหลังเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ อาจับเอาแม่
จับเร็วๆจะหกก่อน
<laughs> เอาเงินมาให้แม่
เอาเอานั้นได้ไหม
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> อร่อยไหม
พิซซ่า
ชูชา อร่อยบ่
เดี๋ยวยายทำกระทงแล้วมาซื้อนะ
ใช่ครับ
<laughs> ปีนี้เขาลอยที่ไหนล่ะคะคุณยาย
อันนี้
นี่ไงตรงนี้ก็ได้ ฝั่งโน้นก็ได้
อ๋อลอยตรงคลองด่านนี้ก็ได้เหรอคะ
ตรงนี้มันมีที่ไง
อ๋อ อืม
ไม่ได้
ก็ขายขายอยู่ตรงเนี้ยหน้าโรงเรียน
แล้ว แล้วแล้วผู้ใหญ่
ขายหน้าวัดเลย
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนอ่ะ
เพื่อนๆนะ
เพื่อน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 ๆก็ลอยตรงนี้ ตรงอ๋อคุณครูว่าอะไรนะ ยังไม่เปิดร้าน
มันยังไม่เปิดร้านเลย
อ๋อ หมายถึงตอนไปซื้อของเหรอ
ใช่ไม่มีเลย
อ๋อ แล้วแล้วก็เลยเหลือตังค์อยู่เหรอ เหลือเท่าไหร่ยี่สิบบาทเหมือนเดิม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ซื้อน้ำเมื่อกี้ไง
ไม่มีเลย
มีอยู่
ครับ
วันนี้หนูไปไหนมาครับ หนูไปไหนมาครับ หนูไปไหนมาครับ
หนู หนูไป
หนูไปโรงเรียนมาแล้
หนูไปโรงเรียนมาแล้ว
ว <laughs> เป็นไงบ้าง เปิดเทอมวันแรก
ที่
สนุกไหม
ในที่หนึ่ง
โอ้วันที่หนึ่งเหรอ วันที่หนึ่งเหรอ ว้าว วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง สนุกหรือเปล่า ดีใจไหมได้เจอเพื่อนๆเยอะเลย เหรอดีใจ วันนี้กินข้าวเปล่า กินข้าวที่โรงเรียนไหมครับ
กินข้าวที่โรงเรียนอยู่ครับ
ว้าว วันนี้คุณครูทำอะไรให้กินเหรอ
คุณครูทำให้ ให้กินให้ ให้กิน
กินข้าวกับทอดไข่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ มันคืออะไรนะ
ป้า
มารับน้องโนโน่แล้วจ้ะทุกคนที่โรงเรียน พาน้องมาเบิ่งเฮือน่ะนะพี่เขาออกแล้ว เรือเรือ
พี่พี่เขาออกแล้วได้
ว้าว บ๊ายบา
เย้ บ๊ายบา
ย ไปกลับบ้านกัน
ย
บอกว่ามาลอยกระทงตรงนี้ก็ได้ อ้าวเรือมาแล้ว อีกลำหนึ่ง อร่อยหรือเปล่า
อร่อยนะน่ากินน้ำแข็ง
กินน้ำแข็งด้วยอ่าฮะแล้วกลับยัง
ยัง
กลับบ้านยัง
บ้านแล้ว
ไปเดินเลยครับผม เดินกลับเลยครับผม กระเป๋ามีอะไรอ่ะทำไมดูหนักแท้ ไหนดูซิกระเป๋าโรงเรียนมีอะไรนะทำไมมันดูหนักจังเลยอ่ะ ขวดน้ำหนูเหรอ
ก็ไม่ไป
เออน้องชื่อส้มโอ
โนโมขี้เกียจไปโรงเรียน
น้ำชื่อช่องน่ารักมากเลยนะ
ขี้เกียจ
เออ
เออ เออขี้เกียจจังเลย
ขี้เกียจจังเลยอ่ะ
เออไปโรงเรียนก็ไม่ไป มีคนสนใจครูครูมีแฟนแล้วยัง
A A B C D E F G
<laughs>
เอ อ
H I J K L M N P Q R S T U V
เออเก่งเก่ง อยู่ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
W X
อนุบาลหนึ่งค่ะ
Y Z R
อนุบาลหนึ่งห้องไม่ภาษาอังกฤษได้เลย
Y B C S Y W K M A เฮ้
<laughs>
เออ
เก่งมาก
เก่งเก่ง
<laughs> เอา
ตาฟังไม่รู้เรื่องเลย
ยังไหมเดี๋ยวเบอร์ให้หนูหน่อย
เออตบมือให้ลูกหน่อยโอ้โหตบนานๆเลยเก่งเออ
ตบมือให้หนูหน่อย
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับยัง
แล้วอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ๋า
บ้านอยู่ไหน
อ๋ออยู่เอ่อทางเข้าวัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปากน้ำค่ะอยู่แถวเซเว่นนะคะคุณลุง
พี่ใหญ่
อ๋อก็ดีหนูก็ไปไกลฝนจะตกไม่ใช่อะไรหรอก
เออ ไปสวัสดีครับ
เออ
พี่ใหญ่
กัน
เดี๋ยวฝนจะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายชีหนึ่งไง
คุณยายที่หนึ่ง
ใช่
เอ้ย
คุณยายมารอหนูตั้งนานแล้ว
เอ้ยเอ้
มาเร็วๆกลับบ้านกัน
ย โอ้ปลา
หาปลาเหรอ
มันมันปลามันชุกอยู่อ่ะ
เหรอไป ไปยัง ไปเดิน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  กลับบ้านกันกลับบ้านกัน เดินไปเลย เดินตรงไปเลยครับ
ตรงตรง ขาว
เดินตรงไปที่ร้านโนโน่เลยครับ ร้านอะไรครับ
ร้าน อาทิตย์
ร้านโครงการปันสุขสุขภาพดีครับ
น้องตัวหนูค่ะ
โดยมื้อนี้เนาะน้องก็สาวนุชก็พาทุกคนมารับน้องโนโน่อยู่ที่
เออ
อ่าโรงเรียนเนาะ
เจอแม่เจเอ
ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว น้องโนโน่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะที่ได้
ทีวี
อ่า เป็นคนไทยเนาะ เรียนหนังสืออยู่ไทยก็ง่าย ไปอ่ะใกล้ใกล้ถึงร้านยัง ไป เดินต่อ
นั้นเขาจะเห็นฉันแล้วก็ สวัสดีค่ะ เจนาน่านาน่ามี
ไปรับน้องโนโน่ มาทุกคนได้นมมาตั้งว่ากล่องหนึ่งเนาะพอดีไปประชุมผู้ปกครองมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกลูกไม่ต้องไปนั่นมัน
อ่าพอดีเทอมสองเนาะ
เดี๋ยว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 เราเอาใหม่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล้างมือก่อน
มื้อแรกเพิ่นก็มีการ อ่าประชุมผู้ปกครองอยู่ที่โรงเรียนของน้องโนโน่เนาะจ้ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ อ่ะน้องโนโน่ยืนก่อนครับ
ก็เพิ่นก็จะมีนมให้กล่องหนึ่งแล้วก็มีเครื่องเขียน
ลูกลูกหันไปดูเลย
ให้นักเรียนคือเก่าเนาะจ้ะทุกคน
อ่ะ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองหันเซ็นรับเนาะจ้ะ
อ่ะ น้องโนโน่ยืนหน่อยนะครับ
มาถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทำไงสวัสดีครับทำไง
สวัสดีครับ
โดยสำหรับคลิปนี้เนาะสาวนุชก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าสบายดีและสวัสดีจ้า สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
ค่ะ เหลืออันเดียว
โอ้
เหลืออันเดียวด้วย
เฮ้ยเหรอ อุ้ยตายแล้ว
<laughs> เกือบไม่ได้กิน
เราไม่รู้ เกือบไม่ได้กินเลยอุ้ย
<laughs> ทั้งทั้งตู้กินไม่เป็น
คนมีบุญ